สบายดีจ้าป้าลุงสุขุสุค
ไปคือบ่บูดเนาะ
น
บ่บูดบ่บูดเนาะ
สบายดีเนาะไอคิวเนาะ
ตำใหญ่บ่
หาก็มาแต่
เขา
ส่ง คิงพี่น้องเอ้ย
ทีฮะก็มาจะส่ง นางลิลลี่ ฮะก็ฮอด
หากะฮอดเฮือน
ฮอดเลยสมวยสิตำหมักต้มก่อนอ่ะ
ตามมาตอกสู่กันกินพี่น้องเอ้ย
คือว่าบ่อยากเข้าอยากน้ำบ่เข้า
ฮ้อนแห้งบุญวิอยากเขา
โอ้ยของมันแห้งปานนี่
เนี่ยมักตองมาตามกินเนาะ ป้าต้อมื้อนี้คือแต่งตัวงามแท้สะอ้น ในกระโปรงนี่
งามบ่ อืมสบายดีจ้า
เลิศสแมนเตน
เปิดซีเมนต์แตนเลยเอากินเลยมาสุก
หมากอันนั้นเนาะ
กินเลย
บ้าหมักตอง
ลืมลืม
หมากใหญ่เลย
มันสวดกลับแรงมาเนาะ
นี่ เสหมูเมียนบ่
มาแล้ว
พี่น้อง สมวยพอสี มาทำตำหมักต้องสู่กินเด้อจ้า
อ้าว
ฮ้อน เอ้า
หามา
ลืมลืมลืมตายได้
ต้อง ต้องต้อง
ทางไง
ใจเอ้ยเอาไข่มันของมัน
คิวหน่อย
โอ้ขอชิน่าว่าคุณได้เนี่ย
เออแห้งฮ้อนแล้วนี่แห้งหนาวไวได้ นี่แต่มาไวเนาะ
ใส่หมักโต
ได้นี่สองเนาะ
เอาอด หมูจะขึ้นแสง
อ้าวอุ้ยลืมคุณลืม
มันแสงสาว
คนที่เอามาโทษเอาน้ำมันมันเนี่ย
ได้ลายได้ถอนเอาน้ำมัน
ใช้ไวไฟในเงินล้าน
ให้คิวฮ้อนแห้งมาหน่อยก็ฮ้อนแห้งอย่างนะ
เออฮ้อนเด้อพี่น้องเอ้ยฮะก็มาฮ้อนแล้วกัน
ฮ้อนบ่จะไหน ได้ไปอยู่น้ำไอเมฆนะ
วินวินวินเวียน เออฮะก็มาฮ้อน
ให้คิวฮ้อนบ
เอ่ อไอ้คิวฮ้อนเด้อ
เฮาบังแดดได้เพิ่นประเทศแม่เพิ่นปัดมือทิ้งหมด
อืม
คิวเว้ย
เดี๋ยวสิกิน ตำหมักโต้งกันเออเดี๋ยว
ตามต้องเนาะ
ตำ ไปผ่านผ่านไป
อะได้ สบายดีดู
ผ่านให้เราเด้อ
ทู
สมวยเราผ่านผ่าน กินตำหมักโต้งกันพี่น้องเลย
ฮ้อนแห้งเนาะ
ไปไปส่งคีนกับคนบ่ ไล่บันไดมัน
อันนี้ค่ะพัดลมพัดลมอยู่เย็นอยู่เนาะอันนี้
อืม
เพื่อนเฮาเอ้าเอ้าอีเพาะนอนก็จะ
เอาได้ มันหนาแหละห้อนแห้ง
เนาะ
ห้อนกระดากระเดือ
เข้าไปนี่
มันหนา
ของอ้ายบ่ ของอ้ายบ่นี่
ของให้คิวคนว่าป่ะป่ะนี่นั่นเลย
ป่ะ
คนว่านะ
ป่ะ
หาคนตาย
ทางนี้โตเลยพี่น้องเอ้ยสมมติเพิ่นสิ
ได้หลายไป
ผ่านหมักตอง
จะได้คืนมันนะให้หมด ซื้อหมูมาใส่กระโยนมันคืนใหม่
อายุผ่านใส่นี่เนาะ
มาแล้วบ่ อ้าว
อ้าพี่น้องเอ้ย
สามสี่โมงยังบ่มาอยู่บ่
เป็ดไก่กะโอ้โห ตะเมกนอนบ่อยู่ในบ่
โมงสิมา
นอนได้นอน
รับเลยเนาะ
สามโมงอะไรนี่
สามโมงเลยนอนนอนจนเที่ยง
จักโมงสิมา
<laughs> มาดูโทรศัพท์อยู่
จะไปอยู่ค่ำไหนบ่แม่นแนวได้ค่ำมืดตาย สามโมงออกมาเด้อ
มันฮอดสิบอยู่จังเลยลาเลย
แม่น้อยรับเลย เหมื่อยแฮง คิวเด้
นะบ่มีใครไปอยู่น้ำหมักแท็กกี้ทางค่ำเลยเที่ยวมา
เปิดพัดลมใส่แห้งๆนั่นน่ะเนาะ
ไอคิวเด้ แมนฮ้อน
แห้งๆเลย
หนาวสับไปนะ
ที่จัดการ
เปิดพัดลมเพิ่นแห้งแห้งแห้งร้อนโอ้ย
คิวเอ้ย คิวเอ้ยอีฉัง
คือมีลมอยู่เนาะมื้อนี้เนาะ
นี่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  กระเป๋า เป๋านี่นี่ของไอ้ไอ้ออกดูนี่ นี่นี่ไอ้นี่ เอาออกอะไรเด้
เราตำแล้วบ่น่ะ
กำลังผ่านสมวยกำลังผ่านนี่นี่
อืมไปถ่ายเอาสมอเราตำเด้อ
ปิ๊กปิ๊กปิ๊ก
มันได้จะมานั่งกินอีก <laughs> ไปให้คิวไปแม่ชวนชวน
ปะ ปะ
ไป
ปะ ปะ
<laughs> คือผู้ใหญ่เลยไหน
ปะ ปะปะคิวเอ้ย
เฮ้ย ไป
ปะ ปะปะปะ
<laughs>
ปะ ปะ ไปปะปะ มาทางนี้ต่อสมวยกำลังผ่านก็สับสับ
แซ่บนัวลงมา
มักต้องยามนี้สมบ่หรือหวาน
นี่มันก็บ่ว่าบ่ถือคันแนวพันหวานก็หวาน
อืม ในมันแซ่บแซ่บ
อยากสั่งกินกินแล้วกลืนบ่ได้
<laughs>
กินความแซ่บได้กันเบิด
เบิดเนาะ คือผู้ที่ขี่บอก
ขี้คาก้น ในบักใหญ่
ใหญ่แท้แล้วพี่ พี่ในหนึ่งพี่ โพโท พี่คือเบอร์สาม เดี๋ยวสามก่อน ลองกันเอ้ยไม่นะ
เขาเบิ่งเบิ่งให้คือกินเขาเลย
ห่อนค่ะโอ้ยห่อนอันนี้น้องอยากอยู่บ่ แต่น้องบ่อยากนะ ห่อนอันนี้ ปวดทางนะป้อนเขา ป้อนเขาน้อง
น้อย แต่ต้มอยู่บ่ไก่สรุปว่า
ชุบเลยหมอเลย อ่ะ หมูอันอันมาญาติวันมาเฮ้ย
เบิดเลย
ยังดู
เออห่อนห่อน
เฮ้ยเอาเลยมันบอก
ผ่านผ่านไป เย็นอยู่เลยค่ะอ้น
ยังไม่ เฮ้ยเขาหลับเขานั่งนัด
บ่ได้
เอาไอ้
ไม่อยู่นอก
แมวแมวที่ผมไม่กินว่ะ
บ่
แมวน้อยลายได้สองสามตัวมันแล่นไป
นี่มันโดดขึ้นโดดลง
เบิดเลยนะ
บ่
โอ้ย
นะ
ปีนเลย
บอกขอชีเอาใส่ขกเด้
ตามไปขกเลยเนาะแล้วก็ตำเลย
เออใส่ขกเอาจับมัน
ตำเลยบัดนี้เฮาสิตำหมักเผ็ดก่อนแล้วจึงสิพานอัน หมักต้องลง
เฮ็ดได้เลย
อย่ามาซ้ำ
เจ้าสิซั่วบ่เจ้าบ่กินบ่ตามหมักตอง
เอาก็กินน้ำกันเถอะ
เออซั่วสิซั่วหลายแนวแต่เว้ย ทั้งหลายหมู่หาซั่วหมักแนวปัญหาซั่วหมักไผ่พี่น้อง
<laughs> แม่นส่วนหมักแงวแซ่บเด้
อืม เอ๊ะอันนี้เพิ่นว่าซั่วหมักไผ่
กินกัน
อืมช่วงไป
ข่อยกับหมักไผ่
หมักแงวยังบ่ออกบ่ยามนี้
ยังมันก็สิพร้อมกันแหละหมักแนวหมักไผ่ยามนี่ฮะ
อืมมันกรอบผักบ่อันนี้มันห่อนเนาะมันเลยกรอบผัก
อืมอืม
<laughs> มันห่อน มันเพชรจนกรอบเลยพี่ผม จะเคยกินบ่
บ่
เคยแต่หมักแงวเออ
เออเออเออ คำว่าซั่วหมักแนวเนี่ยบ่ให้ว่าเนาะ
กินบ่เสียนะ
บ่เคยได้ยิน
มีแต่กินซื่อๆได้อันนี้ค่ะ
เนาะ
แม่น เพราะมันหวานมันบ่ได้ส้มแรง
อืมหวานกว่าซั่น
เออกินแบบนี้ก็ได้อยู่
จำแจ่วเนาะ ส้มบ่โซน
อืม
เราเคยกินหมากนะหวาน อ่า
เอาน้ำปลาแดกใส่ เอ๊ะอันนี้ลงเลย
น้ำลายแตกมัน
แล้วแต่
อ้าเดือเก่งเนาะไอคิวเนาะ
เก่งครับ
ปู
ไว้คือยังนี่
เอ๊ะอันนี้ลงนะ
ปึ๊บหนึ่งไปไปเลยเนาะ
อืม
ไว้อย่างนี้กู
ก็เด้อพี่น้องเด้อพี่น้องป้องไปสุขุสุคน
ตามอยู่หลุมหายอะไรทางนะ
เมนูตำส่ง ทางนั้นก็สิสั่วหมัก
ซั่วหมักตองเออหมักไผ่หมักไผ่
ไผ่ ทางนี้ก็ตำหมักตอง
คือสิแซ่บผาดๆเนาะ
แมนแมน เรามาเคยเห็นกัน
<laughs>
มันชิมเหมือนคำหนึ่งเป็นอะไรนะ
เป็นอะไรแกะลง
เป็นจั่งใด
เออ
ลงแบบนี้บ่
อืม แล้วเขาบอกเคยเห็ดเนาะ
แม่นแบบกินแต่หมักแงว
เอ้า อืมมันแง้วเห็ดได้มันแง้วหมักทอง
พี่สั่งอ้าย
อืมมันก็เห็นได้
คันมันสุกเนาะคันคันมันหวานเขาคือหลุดหลุด
ลงนี่ก็ส่วน
อืมอันนี้หันหมากธรรมชาตินี่ได้เนี่ยเนาะอุ่นเนาะ
อืมธรรมชาติ
มันอยู่ในป่าเลยได้หมากเนี่ย
อืมธรรมชาติ
หมากโต้งก็ยังว่าเขานั่นเอาเนาะเขา ซื้อ
ได้มาต้องธรรมชาติได้
อืม
บ่ซ่า
หมักเงี้ยวป่าหมักอะไรยังก็หมักไผ่ป่า
ไฟป่าได้นี่ได้
อืม
ของป่าของดงแต่ได้นี่ได้มันเว้าได้ อ่า อ่า
ต้องระดูมันยามนี่แหละยาม
เออ
สูงในกกหมักตอง
สู พันใหญ่เงินเงินพอติ้วเพิ่นบอก หมากพันบักใหญ่นะจ๊ะนี่
ใหญ่หนึ่ง
โอ้ผมเห็นงามๆพี่น้อง
งามบ่
บ่งาม
งาม
สีอะไร
บ่งามเฮาว่ะ
เพิ่นติดอันนั้นยังใส่
อืมอันนั้น
สีคล้ายๆคือกันกับเหล็กเจ้าน่ะสีมนๆ
บ่บ่สีเรางามกว่าเฮาว่าสีนี้มันคล้ำ
เอาหน่อยเนาะ
อืมเห็ดดำๆ
คือเลือกสีสัน
นั่นแหละเลือกผิด เออคนหนึ่งอันห้องหนึ่งสี่สิบคนเบิ่งจ้อๆกันอยู่ ญาดกันหายใจอยู่
นางปิ่นบ่ได้เสร็จเรียนจ้ะบ่
บ่
เพิ่นได้เวียกได้เพิ่น
บ่เฮ็ดเวียกหยังล่ะ
เพิ่นเป็นดีเจ
อืมแต่เปิดเพลงเนาะ
ดีเจปิ่น
เฮ็ดเฮ็ดเวียกอยู่ไส
ข้างๆเรือนหันอาหาร
เออคักเนาะ
หน้าไว้วานนั่น
อืมคักเดะ
กับเป็นอันนั้นอันนั้นบัญชีให้เขาเขาให้ได้ล้านห้า
นั่นหาก็เอาใกล้ๆหนึ่งเฮ็ดก็เฮ็ดบ่ได้ถูก
โอ้ ยนะเออ
ถูกแดดถูกหยังเนาะ ตอนค่ำบ่
ห้าโมงเลิกโรงเรียนจะไปสิบเอ็ดโมงเขาให้เลิก
อืม
สิอยู่เห็นหยังเด้สิถากินแต่แม่ภาระแม่จนว่าถ่วมหัว
เฮ็ดได้หาเงินซื้อเครื่องสำอสำอางเนาะ
หาเงินหาคำซอยกัน ซื้อซอยแล้วบ่ว่าจะเคยสำอางซื้อซอยกัน
อืมหยังก็ซื้อเนาะ
ซื้อสบู่สะแบงซื้อแผบซื้อแป้งนัวเกลือหั่นแหละมันสิมาให้ลูกใช้เงินบ่มีประโยชน์เนาะ
เสียงหยังนะ จะแม่งหายบ่ อ่ะยั่วยั่วไอคิวเอ้ยบ่แม่น <laughs> สมวย ป้าดพี่น้อง ตำหมักตอง กินตอนเที่ยงเที่ยง
ตำหมากกะทอน
อืมเขาขายหาสับนี่หาเศร้าพันเจ้าหาบ่ได้เนี่ย
ตำให้มันนุ่ม บ่ได้สาวพันหน่วยเดียว
เหมาะ
มันตั้งว่าสามหน่วยนี่เขาตำสดๆอยู่ห้านเขาใส่มะเขือน้ำมันจึงได้หลาย
แม่นแม่น
ตำแล้วเขาเจ้าก็ใส่อันผักขะแยงตัดลง
อันนี้ตามเขา
ตำให้มันนุ่มก่อน
บ่ให้มันเนาะ
กินมันไม่เท่าเลยเนาะตำละมากเลย
อืม วันนี้เรามา
ละมากก็ไป
มานะอีแม่เรามาอยากกินบักม่วง
เออ กระบาบเราเนาะ
อืม เอ ยั่วปลาแดกไป อืมใส่ปลาแดกเลย คือสินัวเนาะ มามาพี่น้องมานี่ เรียบร้อยตำบักตอง